เสน่ห์ของเมืองไทยเรานะครับ ก็จะมีวัดวาอารามที่สวยงาม มีประเพณีประจำชาติ ถือเป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวในบ้านเราเลยนะฮะ วันนี้ครับผมก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวในพื้นที่ที่มีเสน่ห์ตลอดกาล อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชีวิตในวันหยุดสุดสัปดาห์ เป็นพื้นที่ของชาวชุมชนที่อาศัยกันบนเกาะครับ ซึ่งนั่นก็คือเกาะเกร็ดของจังหวัดนนทบุรีครับ อารยธรรมของเกาะเกร็ดถือว่าเป็นแหล่งรวมศิลปะวัฒนธรรมอะไรหลายอย่างทั้งร้านค้า ผู้คน รวมถึงสถานสถานที่อยู่บนเกาะด้วยนะครับ และที่ผมจะพาเพื่อนๆไปกันในวันนี้ก็คือ วัดเก่าแก่ที่ถูกบูรณะให้มีความสวยงาม เป็นวัดประจำเกาะที่ทุกคนเมื่อเข้ามายังภายในเกาะแล้ว ต้องเข้ามากราบไหว้สักการะกัน ซึ่งนั่นก็คือ วัดปรมัยยิกาวาสนนทบุรีนั่นเองครับ ในแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีเกาะแห่งศิลปะวัฒนธรรม เกาะแห่งชีวิตชุมชนที่ถูกเรียกกันในชื่อว่าเกาะเกร็ด ซึ่งเป็นเกาะกลางน้ำนะครับ การเดินทางไปยังเกาะแห่งนี้ต้องอาศัยเรือข้ามฟาก ซึ่งจ่ายค่าโดยสารต่อคนคนละ 5 บาทเท่านั้นครับ บนเรือลำนี้นะครับจะเป็นเรือขนาดใหญ่สามารถจุผู้โดยสารได้ 20-30 คนสบายๆ บนเรือนี้จะมีเสื้อชูชีพเตรียมเอาไว้ให้ และบรรยากาศในวันนี้นะครับท้องฟ้าสดใสมากเลยครับ ชาวชุมชนนะครับเวลาจะเข้าเมืองไปทำธุระหรือนักท่องเที่ยวที่จะข้ามไปที่เกาะนะครับก็จะมาใช้เรือข้ามฟากนี้เป็นประจำซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าถ้ามาเกาะเกร็ดนะครับให้มาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเพราะถ้ามาในวันปกติอื่นๆก็จะไม่ได้เจอบรรยากาศที่ดูมีชีวิตชีวาอย่างแน่นอนครับ ถ้าเรือข้ามฟากทั้งสองฝั่งนะครับจะมีผู้คนเดินทางสลับกันไปมาทั้งวันนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับในวันนี้คนก็จะเข้ามากันที่เกาะนี้มากกว่าปกติทุกวันเพราะวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่ตลาดเปิดนั่นเองครับ บนเกาะแห่งนี้นะครับล้วนเต็มไปด้วยสินค้าร้านอาหารมากมายนะครับรวมถึงร้านกาแฟคาเฟ่ที่ถูกตกแต่งอย่างสวยงามซึ่งมีลักษณะเฉพาะในแต่ละร้านเป็นร้านที่ถูกพูดถึงและรีวิวกันอย่างคับคั่งบนโลกอินเทอร์เน็ตครับร้านที่ถูกพูดถึงกันบ่อยๆก็มีร้านนี้รวมอยู่ด้วยนะครับเป็นร้านกาแฟที่มีขนมถ้วยเป็นพระเอกเลยนะฮะการตกแต่งร้านนะครับเป็นแนวคันทรีออกกลิ่นคาวบอยหน่อยๆสมกับเป็นร้านกาแฟบนเกาะแห่งศิลปะแห่งนี้จริงๆครับ ตลอดเส้นทางที่เป็นซอยเล็กๆนะครับจะนำเราเข้าสู่ถนนสายการค้าที่จะถูกขนาบทั้งสองข้างทางขนมผลไม้ประจำถิ่นทั้งที่เคยเห็นและไม่เคยเห็นนะครับก็จะนำถูกมาเสนอโดยจะให้ชิมก่อนถ้าลูกค้าพอใจก็ค่อยซื้อติดมือกลับบ้านเป็นการค้าขายที่ดูอบอุ่นหัวใจอย่างมากเลยนะฮะ และที่นี่ก็มีเครื่องปั้นดินเผานะครับที่ถือเป็นผลผลิตเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองนนท์ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินไปกันที่วัดปรมัยยิกาวาสนะครับ และพื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็อยู่ในบริเวณบนเกาะเกร็ดนะครับผม เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะที่ขึ้นชื่อของ จังหวัดนนทบุรีนะฮะ บนเกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับผมมีวัดอยู่หลาย ๆ วัดเลยนะครับผมแต่วันนี้ผมอยากจะมานำวัดนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับผมวัดปรมัยยิกาวาสนะครับผม เกาะเกร็ดนะครับผมก็เต็มไปด้วยบรรยากาศของร้านชุมชนนะครับผมที่จะถูกชาวบ้านเขาจะเอาของมาวางขายบนทั้งเกาะนะฮะถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับผมที่ทุกคนก็อยากจะเดินทางมานะฮะเราจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมตอนนี้เราก็เดินอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรทางเส้นทางนะฮะที่จะพาเราไปกันที่วัดปรมัยยิกาวาสนะฮะ คือมันจะเป็นเส้นทางที่ เราก็ไม่ได้ผ่านเขาเรียกว่าอะไรเขตที่เขาวางขายของกันนะครับผมมันจะมีทางแยกออกมานะครับเลี้ยวมาทางขวาแล้วก็จะเดินมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะบริเวณนี้ก็จะเหมือนเป็นบ้านเรือนผู้คนที่เขาอาศัยกันอยู่จริงๆนะฮะที่ไม่ได้ทำการค้าขายแล้วก็จะเป็นสวนนะฮะส่วนใหญ่นะฮะในพื้นที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับผม และบนเกาะแห่งนี้นะฮะเหมือนก็จะมีจักรยานนะครับผมที่สามารถจะเช่า ปั่นเที่ยวรอบเกาะเกร็ดได้นะครับโดยระยะทางทั้งหมดของบนเกาะนี้นะครับผมก็ประมาณสัก6 กิโลประมาณนี้นะฮะทุกคนถ้าใครมาเที่ยวเกาะเกร็ดและอยากจะสัมผัสบรรยากาศชุมชน แล้วก็อยากจะดูสวนนะฮะดูสวนดูชีวิตวิถีชีวิตนะฮะผมชาวบ้านก็จะมี จักรยานให้เช่านะฮะและที่นี่ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ สัญจรนะฮะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าไม่อันตรายนะครับผมว่าเส้นทางที่เรา ใช้ร่วมกันนะฮะก็มีปริมาณพื้นที่เยอะอยู่นะครับผมก็แต่เราจะได้ยินเสียงรถเราก็จะหลบให้รถเขาไปก่อนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะฮะแต่ตอนนี้ผมก็เหมือนเดินทางมาถึงที่ วัดปรมัยยิกาวาสแล้วนะครับผม และเบื้องหน้าของทุกคนตรงนี้คือวัดปรมัยยิกาวาสหรือว่าวัดปากอ่าวนั่นเองครับพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร ครั้งหนึ่งก่อนที่จะมาเป็นวัดสวยงามบนเกาะแห่งนี้นะครับวัดนี้เคยร้างมาก่อน เป็นการร้างในช่วงของสงคราม ครั้งพม่ายึดเมืองนนทบุรีในช่วงปีพุทธศักราช 2317 ครับ ก่อนน่าจะร้างนะครับมีการสันนิษฐานเอาไว้ว่า วัดนี้น่าจะสร้างในสมัยของพระเจ้าท้ายสระครับ ตอนที่พระองค์ท่านทรงรับสั่งให้มีการขุดคลองในปีพุทธศักราช 2264 เมื่อสงครามสงบลงนะครับก็ได้กลุ่มชุมชนชาวมอญเข้ามาช่วยกันบูรณะปรับปรุงใหม่ ต่อมาไม่นานนะครับในหลวงรัชกาลที่ 5 พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จมาทอดกฐินทั้ง 4 วัด มีวัดรามัน วัดบางพัง วัดสนาม และวัดปากอ่าวแห่งนี้ครับ พระองค์ทรงเห็นว่าวัดนี้นะครับทรุดโทรมมาก ก็ได้เลยทำการบูรณะให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ โดยการสร้างวัดในครั้งนี้นะครับ พระองค์ก็ได้ทรงนึกถึงสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูรที่เคยทรงเลี้ยงดูตอนที่พระองค์ทรงพระเยาว์เลยตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดปรมัยยิกาวาสเป็นชื่อที่มีความหมายถึงพระอัยยิกาของพระองค์นั่นเองครับ พระอุโบสถหลังนี้นะครับที่ถูกล้อมด้วยกำแพงเหล็กเอกลักษณ์ของยุโรป ทั้งหมดของพระอุโบสถหลังนี้เป็นงานศิลปะไทยประยุกต์ จะเห็นได้จากผลงานที่ถูกสร้างลงบนบานหน้าต่างและบานประตู ที่เป็นปูนปั้น และได้ลงสีเอาไว้อย่างสวยงาม เป็นงานที่รับอิทธิพลมาจากทางตะวันตกครับ ภาพวาดจิตรกรรมยังดูสมบูรณ์สวยงาม และผนังโบสถ์นะครับ นอกจากจะมีภาพจิตรกรรมแล้ว ยังถูกตกแต่งด้วยลายประดับงานวิจิตรศิลป์ ส่งผลให้ผู้มาเยือนต่างหลงใหลในความสวยงามของพระอุโบสถหลังนี้ครับ เพราะความงามภายในพระอุโบสถนะครับ มีความงดงามประดุจพระราชวังยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ
นะครับผมแล้วดูดิประติมากรรมกระจกแก้ว มีความอลังการสวยงามนะตรงนี้คือกระจกสีนะครับผม แล้วก็ค่อยๆบรรจงทีละชิ้นทีละชิ้นนะฮะแปะลงไปที่ตัวผลงานนะครับผมบนปูนปั้นนะฮะ
บานหน้าต่างด้านนอกนะครับถูกตกแต่งด้วยกระจกสีต่างๆ เป็นกระจกโบราณที่ให้ความสวยงามที่โดดเด่นและอลังการมากเลยนะครับ
อากาศในวันนี้นะฮะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะหรือวันเสาร์นั่นเองครับผมก็จะมีคนที่เดินทางนะฮะข้ามฟากมานะครับแล้วก็มาเที่ยววัดวาอารามนะแล้วก็มาบนเกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับผมมากินมาเที่ยวมาซื้อของจับจ่ายใช้สอยนะฮะ
บรรยากาศของการเดินทางเข้ามายังเกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับมีผู้คนมากมายที่เข้ามากันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ภาคเช้าจนถึงเย็น และเมื่อข้ามฟากมาแล้วนะครับ อย่างแรกที่ทุกคนจะต้องทำกันก่อนเลย ซึ่งนั่นก็คือการเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ประจำเกาะแห่งนี้ครับ วัดปรมัยยิกาวาสแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในหลาย ๆ วัดที่คนเข้ามาทำบุญ ซึ่งทางด้านหลังพระอุโบสถหลังนี้นะครับจะมีพระเจดีย์องค์สีขาวสะอาดที่ประดับด้วยผ้าสีแดง ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของชาวชุมชนชาวมอญครับ พระมหารามันเจดีย์องค์นี้ครับเป็นพระเจดีย์ที่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จมา และก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระมหารามันเจดีย์นี้ไว้เมื่อพุทธศักราช 2427 ครับ เป็นพระเจดีย์ที่มีความงดงามเป็นศิลปะแบบมอญที่แท้จริงเลยนะครับ ด้านหน้าพระเจดีย์นะฮะจะมีคำกล่าวถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุให้เราได้สวดท่องยังความสิริมงคลอยู่ด้วยครับ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปกันที่วิหารพระพุทธไสยาสน์นะฮะซึ่งมีพระนนทมุนินทร์นะครับเป็นพระประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับผมประดิษฐานอยู่นะฮะที่นี่นะครับผมว่ากันว่านะฮะพระพุทธไสยาสน์นะฮะใหญ่เป็นอันดับ3ในอำเภอปากเกร็ดนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมความสวยงามนะฮะพระพุทธไสยาสน์ที่วิหารพระพุทธไสยาสน์ ของวัดแห่งนี้นะฮะทุกคน
พระวิหารหลังใหญ่ซึ่งภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 3 ในอำเภอปากเกร็ดเลยนะครับและที่นี่นะครับยังมีพระประจำจังหวัดที่มีพระนามว่าพระนนทมุนินทร์ประดิษฐานอยู่ด้วยครับ ภายในมีพระวิหารคดที่เรียงรายไปด้วยพระพุทธรูปจำนวนมากซึ่งเป็นซุ้มโค้งเป็นลักษณะเฉพาะของพระวิหารหลังนี้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะพระพุทธรูปประจำจังหวัดกันนะครับ และเบื้องหน้าของทุกคนองค์นี้ก็คือพระนนทมุนินทร์ครับเป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเพชรหน้าตักกว้าง1เมตรสูง 1.65 เมตรหล่อด้วยโลหะโดยผู้สร้างองค์พระองค์นี้คือพระศาสนโสพลครับ และพระองค์นี้นะครับก็ได้ถูกนำมาประดิษฐานไว้ที่ท้ายพระวิหารหลังนี้โดยได้พญาราชสงครามเป็นผู้อัญเชิญมาครับ
เยี่ยมชมเสร็จแล้วก็ ปิดให้เรียบร้อยนะทุกคนกันนก กันหมากันแมวนะเข้าไปทำความสกปรกนะครับผมก็ใช้งานเข้าไปกราบสักการะแล้วก็ปิดให้เหมือนเดิมนะฮะทุกคน โอเค
โดยรอบพระวิหารหลังนี้นะครับจะพบกับพระพุทธรูปจำนวนมากมายเลยนะครับและซุ้มโค้งของประตูที่ดูสวยงามที่เหมือนกันหมดทั้ง4ด้าน พระวิหารหลังนี้นะครับเป็นพระวิหารที่บรรจุไว้ซึ่งพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ และที่ทางเข้าของพระวิหารหลังนี้นะครับจะพบกับพระพุทธรูปหินอ่อนที่ท่านซานซิวซูนนะครับสร้างถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่ 5 ของเราซึ่งจะอยู่หน้าทางเข้าเลยนะครับ พระวิหารที่มีขนาดใหญ่หลังนี้นะครับ มีพุทธไสยาสน์ที่เป็นพระประธานหลักอยู่ใจกลางพระวิหาร ลักษณะนอนหันขวา องค์สูงใหญ่ ซึ่งองค์นี้นะครับมีความใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ในอำเภอปากเกร็ดด้วยนะครับ ที่แห่งนี้นะครับมักจะมีการสวดมนต์แต่เป็นการสวดมนต์ท้องถิ่นแบบมอญนะครับ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างจากภาษาบ้านเรา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะที่เป็นเสน่ห์ของสถานที่แห่งนี้ครับ บนกำแพงนะครับจะมีพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมอัยยิกาเธอกรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูรหรือพระองค์เจ้าละม่อม ซึ่งเป็นภาพขาวดำอยู่ด้วยครับ สถานที่แห่งนี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีความสำคัญที่ได้ตั้งอยู่บนเกาะเกร็ด วัดปรมัยยิกาวาสนะครับเป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายผ่านศึกสงครามกลายเป็นวัดร้างที่ทรุดโทรมและก็ได้ถูกบูรณะครั้งใหญ่โดยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 5 และชาวบ้านนะครับ จึงได้กลับกลายไปเป็นวัดท่องเที่ยวที่สวยงาม และเป็นวัดที่มีพุทธรูปประจำจังหวัดที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ครับ
ที่แห่งนี้นะครับผมวัดปรมัยยิกาวาสนะครับ ยังมีต้นไม้มหัศจรรย์อยู่หนึ่งต้นนะถือว่าเป็นต้นไม้มหามงคลของสถานที่นี้เลยนะครับผมเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้นะครับผมได้รวมเอาต้นไม้3ชนิดเข้าไว้เป็นต้นเดียวด้วยกันนะครับผมซึ่งต้นไม้นี้เขาเรียกกันว่าต้นสามกษัตริย์นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับชมพร้อมกันนะว่าต้นไม้ต้นนี้ครับมีต้นอะไรบ้างนะครับผมคือมันเป็นต้นไม้ที่ต่างสายพันธุ์นะฮะแต่ว่า โตในเขาเรียกว่าอะไร เป็นลำต้นเดียวกันนะครับผมประกอบไปด้วยต้นโพต้นว่าแล้วก็ต้นไทรนะฮะ ซึ่งจะอยู่ข้างๆกับพระอุโบสถนะฮะที่ผมพาทุกคนไปดู
ต้นไม้มหัศจรรย์หนึ่งจุดที่ถูกกล่าวถึงกันมากของวัดปรมัยยิกาวาสซึ่งนั่นก็คือต้นไม้ต้นนี้ครับที่มีชื่อเรียกกันว่าต้นสามกษัตริย์ เป็นต้นไม้ที่รวมต้นไม้ทั้ง3ชนิดเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งก็มีต้นโพต้นว่าและก็ต้นไทรครับที่ได้เติบโตในที่เดียวกัน ตามความเชื่อนะครับว่าหากใครได้มาผูกผ้าสามสีที่ต้นไม้ต้นนี้แล้ว จะมีความรักที่ยั่งยืน มีครอบครัวบริวารที่รักสามัคคี มีมิตรสหายที่ดีแวดล้อมครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการรวมกันเป็นหนึ่ง เหมือนต้นไม้ต้นนี้นะครับที่ต่างสายพันธุ์ แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
ที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับผมสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ประจำเกาะเกร็ดนะครับนั่นคือเจดีย์เอียงนะครับที่อยู่ริมทางด้าน ฝั่งของทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะครับเป็นเจดีย์ที่กำลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถูกกระแสน้ำนะครับจริงๆแล้วมันก็สร้างแบบตรงๆแหละพอถูกกระแสน้ำปุ๊บเขาก็เอียงนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ประจำเกาะเกร็ดที่นี่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมตรงนั้นพร้อมกันนะฮะ ดีองค์นี้มุเตาองค์นี้นะครับผมก็ลักษณะคือไม่ได้เขาไม่ได้ตั้งตรงนะเขาเอียงไปทางด้าน ฝั่งแม่น้ำนะครับผมก็ด้วยความที่กระแสน้ำนะฮะกัดเซาะตลิ่งนะครับที่พังทลายลงไปนะทำให้เจดีย์นะฮะมีลักษณะที่เป็นเอียงลงไปนะครับผมก็ไม่ได้เกิดความตั้งใจนะแต่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับผมตรงนี้ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดนะครับผม นี่ฮะ เบี้ยวลงมาเลยนะครับเอียงลงมาทางด้าน ออกเอียงไปทางฝั่งแม่น้ำนะฮะ เหมือนประมาณว่าอารมณ์ประมาณว่าตรงนี้ดินเขาจะสไลด์ลงไป เพราะตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรปากอ่าวนะฮะคือวัดปรมัยยิกาวาสนะฮะอีกชื่อหนึ่งที่ชาวบ้านเขาจะเรียกกันนะฮะคือวัดปากอ่าวนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นช่วงของ เวิ้งของแม่น้ำนะฮะทุกคนตรงนี้เห็นไหม ร้านสะพานพระราม 4นะฮะปากเกร็ด นะครับ
พระเจดีย์มุเตานะครับเป็นเจดีย์ทรงรามัญสีขาวมีผ้าสีแดงผูกบนยอดเจดีย์ครับซึ่งกล่าวกันไว้ว่านะครับผ้าแดงก็คือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของวัฒนธรรมรามัญเป็นศิลปะแบบมอญแท้พระเจดีย์องค์นี้นะครับเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนมีฐานแปดเหลี่ยมย่อมุมและที่ยอดนะครับมีฉัตรทรงเครื่องถึง5ชั้นสูง1วาเป็นศิลปะแบบมอญภายในพระเจดีย์องค์นี้นะครับมีพระธาตุบรรจุไว้ให้เป็นที่สักการะของคนไทยและคนไทยเชื้อสายมอญครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าศาสนวัตถุบางอย่างนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคโบราณ ส่งต่อมาจนถึงปัจจุบัน มีหลายสิ่งหลายอย่างพังทลายลงไป จนไม่อาจรักษาไว้ได้นะครับ และก็ยังมีอีกหลายอย่างเช่นกันนะครับ ที่ยังคงเก็บรักษาโดยกรมศิลปากรและก็ชาวชุมชน ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นความทรงจำของบรรพบุรุษเรานะครับ บนเกาะแห่งนี้นะครับ นอกจากจะมีความทรงจำที่เก่าแก่แล้วนะฮะ ยังมีชีวิตที่เหมือนโลกอีกใบ เป็นโลกของวิถีชีวิตความสุขที่คุณไม่เคยเจอจากที่ไหนอย่างแน่นอนครับ เพราะที่นี่คือวัดปรมัยยิกาวาส เกาะเกร็ด นนทบุรีครับ